นี่คือห้องที่เล็กที่สุดในชีวิต แบกเป้ไปนอนแมนชั่นจิ๋วแต่แจ๋วใจกลางโตเกียว
มันคือแมนชั่นที่คนญี่ปุ่นเนี่ยอาศัยอยู่จริงๆ ขนาดประมาณ สิบสาม ตารางเมตรเท่านั้นนะ ตื่นมาหัวไม่โขกแค่นั้นพอ ของของเราที่เราไปช้อปปิ้งมาก็คือกินไปครึ่งหนึ่งของห้องแล้ว มันรู้สึกอึดอัดจนเราต้องออกไปเดินข้างนอกอะ่ะอุ้ยลุคนี้ดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากเลยค่ะ
รับบทเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นทำราเมงกินเองครั้งแรกในชีวิต
มหากาพย์ราเมงที่ซื้อเส้นยากิโซบะ
สัมผัสความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันแบบเต็มๆในคลิปนี้ สองวันหนึ่งคืน ใช้ชีวิตคนเดียวในห้องจิ๋วที่ญี่ปุ่น
โอเคทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ย่านชินจูกุนะคะ ที่โตเกียวนะ อยู่คนเดียวเหมือนเดิมนะคะ ข้างหลังเราตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่แมนชั่นนะที่เราจะมาพักกันในครั้งนี้นะ ก็คืออันนี้เนี่ยเขาเปิดให้ชาวต่างชาติได้พักหนึ่งคืนสองคืนอะไรเงี้ยพักชั่วคราวได้นะคะ ก็คือ Airbnb เนี่ยแหละ แต่ว่ามันคือแมนชั่นที่คนญี่ปุ่นเนี่ยอาศัยอยู่จริงๆอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเราก็ได้ทำการจองในห้องที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ สิบสาม ตารางเมตรเท่านั้น เปิดโลกอีกโลกหนึ่งที่ได้มาลองใช้ชีวิตอยู่กันในห้องเล็กขนาดนี้นะฮะ หน้าตาแมนชั่นของเราก็คือมีขนาดสูงแค่ประมาณ สาม ชั้นเท่านั้นนะทุกคน หลายคนอาจจะคิดว่าแบบตึกมันต้องสูงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีเหมือนอพาร์ตเมนต์มีแมนชั่นมีคอนโดมีหลายแบบ ซึ่งแมนชั่นเนี่ยก็จะมีสูงประมาณนี้แหละสามชั้นเท่านั้นนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะเข้ารหัสก่อน เข้ามาเราก็จะเจอบันไดแบบนี้ซึ่งห้องเราที่เราอยู่นะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้นสามนะ นี่แล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบห้องเข้าไป คือตึกนี้ไม่ได้ใหญ่ทุกคนแต่ว่าสามารถแบบทำได้หลายห้องมากๆเลยนะ แป๊บเดียวขึ้นมาอยู่ชั้นสามแล้วนะคะ เข้ามาก็จะเจอว่าให้ถอดรองเท้า ตรงนี้ก็จะมีความแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลยนะทุกคน ตึง แค่นี้แค่นี้เลยจริงๆ ส่วนตรงนี้ก็คือของของเราที่เราไปช้อปปิ้งมาก็คือกินไปครึ่งหนึ่งของห้องแล้วนะคะทุกคน คือมันจะแอบขี้โกงประมาณนึงแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นที่ข้างล่างอ่ะ มันน่าจะไม่ถึงสิบสาม แต่ว่าอะไรฮะ เขามีบันไดข้างบนนี้นะคะ ก็คือเป็นบันไดที่ขึ้นไปห้องนอนของเรานั่นเองนะ ย้ายไอ้เจ้านี่ดูนะว่า ให้ทุกคนได้เห็นว่าโอเคสเปซของตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะนี่คือส่วนที่ฉันช้อปปิ้งมา หลายวันก่อน ตรึงโยนได้แค่นี้ไปไหนไม่ได้ไกลของก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ที่ว่าเจ๋งอะก็คือว่าในห้อง สิบสาม ตารางเมตรอย่างเงี้ยเขาสามารถแบบแบ่งสัดส่วนกันได้แบบดีมากๆคือมันมีทั้งแบบว่าโซนดูทีวีห้องน้ำห้องส้วมห้องนอนแล้วก็มีแบบว่าที่แขวนเสื้อผ้าและที่สำคัญมีที่ทำอาหารกับซิงค์ล้างจานแบ่งได้ดีมากๆเดี๋ยวเราพาไปดูนี่ก็จะเป็นโซนของการดูทีวีนะคะซึ่งถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมาพักโอ๊ยปวดขาปวดน่องโอ๊ยปวดลงเขามากซึ่งถึงแม้ว่าเราจะมาพักแค่ที่เนี่ยสองคืนใช่ปะแต่ทุกคนลองจินตนาการว่าคนญี่ปุ่นอยู่ที่เนี่ยเป็นปีๆอะทุกคนแล้วเขาก็จะมีแบบโซนดูทีวีตรงนี้นะแล้วก็ข้างล่างก็คือเป็นตู้ไมโครเวฟ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบที่ชงน้ำร้อนมีที่เป่าผมอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งโซนเนี่ยทั้งกินทั้งดูทั้งเป่าผมทุกพื้นที่ตารางนิ้วอ่ะจะต้องแบบทำอะไรได้สักอย่างได้นะฮะข้างบนคือที่แขวนเสื้อผ้า เอ่ออาทิตย์หนึ่งก็มีเสื้อผ้าสักเจ็ดตัวแขวนอะไรเงี้ย เขาก็จะมีตู้นะคะที่เขาเอาไว้แบบเก็บของนู่นนี่นั่นได้ เขาสามารถแบ่งสเปซในการทำอาหารได้อะทุกคนถึงแม้ว่าห้องมันจะเล็กขนาดเนี้ยแต่ว่าเขามีที่อ่ะที่ดูดควันเอ่ยที่เก็บจานเก็บแก้วเก็บได้แค่เหมือนแบบเท่าที่จำเป็นจริงๆอะทุกคนเก็บปะคือถ้าคนที่มีจานชามเยอะๆก็คงจะไม่ได้คือคงแบบว่าได้แค่เท่าที่กินที่ใช้จริงๆแล้วก็มีแบบช้อนส้อมวางได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นี่ซิงล้างจงล้างจานแล้วก็ทำอาหารตรงนี้นะ ตู้เย็นนี่คือตู้เย็นแบบมินินะคะแล้วก็ห้องนี้อย่างที่ทุกคนเห็นฟังก์ชันมันเนาะคือมันเหมาะสำหรับการที่อยู่คนเดียวสาวโสดหนุ่มโสดที่ไม่ได้มีครอบครัวหรือไม่ได้มีแฟนนะคะก็คือหลายๆอย่างเนี่ยทำเพื่อหนึ่งคนนะก็จะเห็นฟังก์ชันหลายๆอย่างที่เออมันก็ไม่ได้เก็บเยอะแต่มันพอเพียงสำหรับคนหนึ่งคนที่จะอยู่อาศัยเนาะ ใส่หม้อใส่อะไรได้ ก็อยู่ร่วมกันไปเลยกับพ่อนะคะก็วางไว้ที่เดียวกันเลยก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์แผ่นที่มันเอาไว้ปิดเนี่ยเขาก็ยังมีฟังก์ชันที่เอาไว้ใส่มีดแล้วก็มาส่วนโซนข้างหน้ากันบ้างทุกคนก็คือโซนที่เราเข้ามาเมื่อกี้ใช่ปะนี่มีตู้ใส่รองเท้าในห้องสิบสามตารางเมตรอะใส่รองทงใส่รองเท้าอะไรอย่างนี้ อันเนี้ยทุกคนมันคือการปรับระดับพื้นนะเห็นปะว่ารองเท้าเราก็จะวางอยู่ส่วนนี้ใช่ปะซึ่งในตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆถ้าเราจะเห็นในแอนิเมชันที่แบบว่าถ้าได้มากลับบ้านแล้วค่ะแล้วก็จะมีแบบตัวละครมาถอดรองเท้าตรงนี้ใช่ปะแต่ตรงนี้ที่เขาทำอ่ะคือเขาแบ่งแค่แบบเอาพื้นยกขึ้นมานิดนึงอ่ะตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นสเปซของการแบบเข้าบ้านถอดรองเท้าได้เลยใช้ได้ ส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะทุกคนดันเข้าไป ก็คือ อาบน้ำเลยจ้า ออกมาเป็นห้องเลย ก็คือจะไม่มีแบ่งอะไร แต่ว่าเขาก็จะแบ่งเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ ห้องส้วมนะคะทุกคน นี่ ยังคงมีที่ขี้ล้างตูดแบบอัตโนมัติ นี่ ทุกที่นี่มันคือความแบบ ญี่ปุ่นจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิวห้องเราไปพร้อมๆกันนะคะว่าวิวห้องเราจะได้เป็นวิวอะไร ฉัน ไม่เห็นอะไรเลยขุ่นมัวไปหมด นี่ ตึงนี่ก็คือวิวหน้า หน้าห้องของเรานะคะทุกคนในย่านชินจูกุที่แสนจะแพงนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาให้ดูห้องกว้างๆทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันเป็นยังไง พร้อมยังหนึ่งสองสาม นี่ก็คือที่พักของเราที่ถ่ายได้ในกล้องตัวเดียวก็ครบห้องแล้ว ดูสิ ดูสิ จริงๆแล้วแบบฟอร์มแบบเนี้ยเขามีบริษัทที่ทำบ้านแบบเนี้ยให้คนญี่ปุ่นอยู่ในหลายๆพื้นที่เลยนะที่เขาจะเรียกว่าคุคุรินะไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าคิวคิวริคุคุริคิวคิวริเอออะไรประมาณเนี้ยคือมันจะเป็นเหมือนบริษัทที่ทำห้องขนาดเล็กประมาณสิบสามตารางเมตรสิบตารางเมตรแล้วก็เล็กที่สุดหกตารางเมตรนะคะทุกคนโซนในกลางเมืองอะค่าเช่ามันจะสูงมากๆเขาก็เลยทำห้องไซส์ประมาณเนี้ยที่พออยู่ได้แบบคนเดียวแต่ราคาเนี่ยถูกลงกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยอย่างห้องประมาณที่เรามาอยู่เนี่ยก็คือเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะถ้าเทียบเท่ากับโซนอื่นๆที่เป็นห้องแบบอื่นอะก็คือในโซนเนี้ยจะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นก็คือถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะทุกคนทำให้เราเกิด inspire เว้ยว่าจริงๆแล้วอะประเทศไทยอะก็น่าทำเหมือนกันนะคือเราเข้าใจเลยเว้ยว่าแบบเด็กรุ่นใหม่อย่างรุ่นเราอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้มีกำลังทรัพย์ที่จะจะเช่าคอนโดหรือเช่าอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในกรุงเทพได้ขนาดนั้นซึ่งอย่างที่เราเช็คในกรุงเทพก็จะประมาณเท่าไหร่อะหมื่นหนึ่งจนถึง สองหมื่น อะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งมันแพงมากๆอะทำห้องขนาดสิบสามตารางเมตรแบบนี้แล้วก็ในราคาที่ถูกลงได้แล้วมันก็ดีเหมือนกันนะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่กำลังแบบอาสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปชั้นห้องนอนกันนะคะว่าห้องนอนเนี่ยเป็นยังไงนะก็อยู่ใต้หลังคาทำจงกระเบนแป๊บนี่ทักษะเรียนรำไทยสมัยนักเรียนอ่ะจงกระเบนอ่ะขึ้นไป น่าเกลียดปะวะ ว้าวจัน คือในกล้องอ่ะมันดูวายมากเลยมันดูกว้างมากเลยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปนั่งดูนะฮะทุกคนจะได้เห็นเปรียบเทียบสเกลได้ ขนาดเตียงตอนเนี้ยมันคือสำหรับหนึ่งคนนอนนะใครที่แบบมีฟงมีแฟนบ่ได้เด้อก็คือสเปซได้แค่ หนึ่งคนเท่านั้นเดี๋ยวให้ดู อึ๊บ นี่ พอดีเดะ เท่านี้ยืนบ่ได้เด้อตื่นมาหัวไม่โขกแค่นั้นพอ แต่ที่เราชอบก็คืออันนี้เว้ย อันเนี้ยคือมันเป็นไฟ ห้องนูน นี่ก็คือเราสามารถเปิดไฟจากข้างล่างทิ้งไว้ได้ให้มันแบบว่าเวลาปีนบันไดมาจะได้แบบมองเห็นใช่ปะแล้วพอขึ้นมาก็ ปิดไฟตึ้ง ดูดิ แสงสวยเชียทุกมุมมีความเป็นมูจิและมินิมอลมากๆแล้วก็ชีวิตก็ต้องมินิมอลด้วยเพราะว่าพื้นที่ไม่พอสำหรับการมีของเยอะๆหรือว่าชาว maximal นะ ไป ลงข้างล่างกันดีกว่า ตึ้งตึ้ง แล้วทุกคนรู้ไหมว่าอีกหนึ่งความน่าสนใจของห้องที่ญี่ปุ่นอะมันคือเรื่องของการคำนวณพื้นที่เว้ยคืออย่างประเทศเราใช่ปะก็จะมีเหมือนอะตารางเมตรตารางวาเป็นเรื่องปกติแต่ก็จะมีศอกมีไร่มีอะไรแบบนี้ใช่ไหมในการเรียกคนญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกันซึ่งเขาจะเรียกว่าโจนะคะโจเนี่ยมันก็คือหน่วยวัดพื้นที่ของห้องนี่แหละซึ่งมันมาจากเสื่อทาทามิเสื่อทาทามิที่คนสมัยก่อนเขาจะนอนอ่ะซึ่งหนึ่งโจนะคะจะมีความกว้างประมาณ หนึ่งจุดหกห้า ตารางเมตรเป็นคำที่คนญี่ปุ่นยังใช้กันอยู่ในตอนนี้นะทุกคนซึ่งเราจะมาลองคำนวณกันว่าห้องที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยมันกี่เสื่อทาทามินะสิบสามตารางเมตรใช่ไหม ห้องของเรานะคะมีขนาดประมาณ เจ็ดจุดแปด อาตีไปว่าแปดเสื่อทาทามิที่เรียงกันนะก็คือเอาเหมือนเสื่อแปดอันมาเรียงกันก็จะเท่าขนาดห้องของเรานะคะแต่เรารู้สึกว่าไอ้สิบสามตารางเมตรของเราเนี่ยมันคือบนกับล่างใช่ปะมันน่าจะข้างบนน่ะน่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า เสื่อทาทามิก็คือหนึ่งเสื่อคือเตียงนอนแล้วอีกห้าก็คือแบบสเปซที่ขึ้นมาก็คือประมาณหนึ่งเสื่อทาทามิแล้วข้างล่างก็ประมาณแบบ ห้าจุดห้า ทาทามิอะไรประมาณนั้นนะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นละก็เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็มาลองทำข้าวเย็นดูกันว่าอี space ข้างหลังเนี้ยเราจะทำอะไรแล้วมันจะแบบใช้ชีวิตได้จริงไหมอะไรอย่างงี้นะคะไป ตอนนี้เราก็อยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะเราจะทำ ราเมงมาดูกันนะฮะว่าฝีมือของอีชานกับการทำราเมงที่ประเทศญี่ปุ่นเจ้าของเมนูนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงของโปรด ชื่อไข่ ใส่เข้าไป หมูชาชู ใส่เข้าไป คารามูจูตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์ทำราเมง น่าจะครบแล้วละมั้ง นี่ก็น่าจะเป็นการทำราเมงครั้งแรกในชีวิตของเราเลยนะ น่าจะเหลือของหวานก็เลยคิดว่าจะไปซื้อผลไม้นะคะ มากินในค่ำคืนนี้ มาดูกันว่าทั้งหมดที่เราซื้อนั้นจะสนนราคาเท่าไหร่นะ โอเค
ทุกคนการมาซูเปอร์มาร์เก็ตครั้งนี้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ เพราะคนญี่ปุ่นที่เนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษกันได้มากขึ้น ซึ่งภาษาอังกฤษก็เป็นอีกภาษาที่เราจำเป็น เพราะคนใช้กันเยอะมากขึ้น ถึงจะไม่ต้องพูดตามไวยากรณ์เป๊ะๆก็รู้เรื่อง แต่ก็ต้องออกเสียงให้ถูกหน่อย และเราก็มี
นี่เลยตัวช่วยที่ลงทุนโดย Google นะคะ ก็คือแอป Elsa Speak ซึ่งเหมือนมี เอ ไอ นะคะ ที่จะเป็นติวเตอร์คอยช่วยสอนภาษาอังกฤษเรานะ ซึ่งจริงๆแล้วอะ Elsa Speak เนี่ยเราก็เคยได้ยินมาแบบสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าก็เพิ่งมีโอกาสได้มาร่วมงานนะคะ แล้วก็เพิ่งได้มาลองใช้ทุกคน ซึ่งจะบอกว่ามันดีมากๆ คือเขาจะมี เอ ไอ ที่คอยตรวจจับในเรื่องของการออกเสียง เน้นเสียง หรือในเรื่องของการฟังก็ทำได้เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาเนี่ยจะมี เอ ไอ ที่จะสร้างบทเรียนตามระดับของผู้ใช้งานเลยว่า เอ้ยเราเนี่ยเหมาะสมที่จะอยู่บทเรียนไหนอะไรแบบนี้ แต่ที่สำคัญนะคะทุกคนการฝึกภาษาเนี่ยมันจะเก่งแบบว่าข้ามคืนแล้วแบบ expert ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะเราต้องมีการฝึกอย่างสม่ำเสมอฝึกทุกวันนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้อาจจะเป็นแบบวันละสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยทำดีกว่าไม่ทำนะคะทุกคนแล้วเราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นไปอย่างช้าๆแต่ต่อเนื่อง โอเคทุกคนเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูนะคะ ว่ามันเนี่ยฉลาดแล้วมันเจ๋งยังไงนะ อย่างแรกเลยก็คือมันก็จะมีวันนี้เราควรทำอะไรดี ทุกคนคือมันใช้ง่ายมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยอัปเกรดเป็น Elsa Pro เนี่ยมันจะมีโหมดให้เราเลือกนะคะ จากที่เราเล่นเป็นปกติใช่ไหมมันจะมีระดับสูงขึ้นมาคืออันนี้ เราเนี่ยแค่กดตัวสีแดงนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบว่าละเอียดมากขึ้นนะว่าเราเนี่ยจะต้องปรับตรงไหนบ้าง อย่างเช่นตัว T ที่เราพูดผิดนะคะ เราก็สามารถกดฟังเสียงได้เลยว่าเสียงจริงๆแล้วควรออกแบบไหน ซึ่งเรารู้สึกว่าใครที่อยากจะละเอียดหรือว่าต้องการแบบเป๊ะๆเลยเนี่ย อัปเกรดเป็นแบบ Elsa Pro เนี่ยก็จะ work มากๆเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะสอนเราในเรื่องของการออกเสียงนะคะ ว่าเราควรจะออกเสียงแบบไหนแล้วมันก็จะมีอีกนะคะ ก็คือ lesson ที่สองนะคะ ก็คือการฝึกแบบรูปประโยค I'm so sorry I missed the eight o'clock train because I had to change my ไอ ดี card. นี่นะคะเขาก็จะขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็สามารถกดที่เปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ แล้วก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยออกเสียงตรงไหนถูกกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถกดที่ตัวแดงได้เช่นกันนะคะ เขาก็จะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเราต้องเปลี่ยนคำพูดออกเสียงประมาณไหน ซึ่งเราก็สามารถกดฟังเสียงได้ด้วยเช่นกัน ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะฝึกภาษานะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาอ่ะลองฝึกกับแอปพลิเคชันกับ เอ ไอ ก่อนก็ work เหมือนกัน ที่สำคัญนะคะทุกคนถ้าสมัครแล้วเนี่ยแล้วก็แค่ใส่ชื่อเรานะคะ พี แอล โอ วาย นะคะ ก็รับส่วนลดไปได้เลย ค่อยๆฝึกไป ไม่อยากให้แบบกดดันตัวเองหรือว่าเป็นคนไม่กล้านะคะ จริงๆพูดไปเถอะ หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยภาษากายเราก็ยังมีนะคะ ได้ภาษาอังกฤษติดตัวไว้เนี่ยมันก็ไม่เสียหายนะ ก็ทำให้เราเนี่ยเที่ยวได้ง่ายขึ้นเยอะนะ โอเคไปกลับไปสู่ญี่ปุ่นกัน มาอยู่ที่ห้องแล้วนะคะเมื่อกี้เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตประมาณสามนาทีเองนะไม่ไกลเลยเมื่อกี้แอบตกใจเหมือนกันนะหกร้อยบาทแน่ถ้าจะซื้อของในราคาที่ถูกมันจะมีบางช่วงที่เขาแบบเอามาโละของอะไรในราคาที่ถูกมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็คือดูอนิเมะมานะแต่ว่าถ้าใครเป็นผู้รู้ก็ก็บอกกันได้นะคะฉันซื้อเยลลี่มาด้วยค่ะฉันซื้อเยลลี่กลับไทยค่ะอันนี้อร่อยมากเลยนะใครง่วงๆคือกินแล้วตาตื่นแน่นอน ส้มสี่ร้อยเยนนะคะถุงนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะค่าถุงสามเยนค่าไข่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเยนค่ายากิโซบะสองร้อยเก้าเยนค่านารุโตะน้องคนนี้ที่เราชอบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเยนนะคะทุกคนอู้ ทั้งหมดทุกคนค่าเส้นค่าหมูค่านารุโตะค่าไข่สนนราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบหกเยนเท่านั้นคือถ้ากินร้านอะก็คือ หนึ่งพัน กว่าเยนถูกปะแต่อันนี้รู้สึกแบบโอเคฉันคุ้มค่าแล้วฉันเสียไปแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเยนนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยใช่ปะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทก็คือแพงอยู่ดีนี่หว่า แต่มันก็ถูกกว่าข้างนอกละกันโอเคไป โอเค ตอนนี้ได้ทำการตั้งน้ำร้อนอยู่นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือด้วยความที่ว่าสเปซมันเล็กมากอะทุกคนวัตถุดิบเราก็เลยไม่มีที่วางนะคะวางในซิงค์ วางตรงไหนดี ให้มันแบบอยู่ข้างบนก็พอได้มาใช้ชีวิตจริงๆก็เลยรู้นะว่ามันต้องแบบมีความคุ้นชินประมาณนึงอ่ะวางตรงนี้ก่อนแล้วกันอุ้ยลุคนี้ดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากเลยค่ะดูทำอาหารเป็นมากเลยค่ะแต่ของจริงก็คือทำบอกเป็นค่ะเพิ่มความเชี่ยวชาญนะคะเราจะต้องเป็นเชฟที่ตั้งใจ ไม่ทำผมแบบพลุงพลังนี่อ่า ค่อยดู professional ขึ้นหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นรอแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้ต้มน้ำให้รอแล้วก็ใส่เส้นเข้าไปใส่น้ำไปหกสิบมิลลิลิตร ถามว่าอ่านออกเหรอ เปล่า ดูรูป เราจะมาต้มเส้น นี่ค่ะ จริตจะก้านเรานับวันก็นะ ทุกคนใครที่ทำราเมงเป็นอย่าเพิ่งโกรธนะ นี่คือมือใหม่หัดทำมากๆ โอเค ถูกปะวะ เริ่มไม่มีความมั่นใจ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทิ้งซองไปแล้วเมื่อกี้ อ๋อ อยู่นี่ แอบก็เนียนเหมือนกันนะเราน่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่า ต้มแล้วเพิ่งมาอ่าน เราก็จะใช้อะไรคะ Google Translate มันคือเส้นผัดเหรอวะ ไม่ใช่เส้นต้มเหรอ มันคือยากิโซบะวะ ทุกคนค่ะ ยากิโซบะนะ แต่ไม่ทันแล้วว่าเราต้มน้ำไปแล้วทำยังไงดีเนี่ย เอาตามมีตามเกิดแล้วกัน อืม เส้นยากิโซบะ ทุกคน โอ้ยคนที่อยู่เขาต้องโกรธเราแน่เลยขอโทษเราไม่รู้จริงๆ เรานึกว่ามันคือเส้นราเมง มันดูไม่ work เลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับขนาดห้องนะ เกี่ยวกับฝีมือ โปะเข้าไป อย่า นะใส่ไข่ลงไป ยัดยัดเอานั่นลงไปให้สองฟอง มัน ไม่น่ากินเลยย่ำแย่มากๆ มันต้องมีสัก อี พี เหรอวะ ที่ทำอาหารแล้วมันถูกต้องอะ มา และนี่ก็คือสิ่งที่ย่ำแย่ที่สุด ที่คนคนหนึ่งจะทำอาหารญี่ปุ่นได้ โอเคทุกคนเรามากินข้าวกันดีกว่ามาชิมฝีมือเราหน่อยซิว่ามันจะเป็นยังไง ตั้งชื่อเมนูว่ามหากาพย์ราเมงที่ซื้อเส้นยากิโซบะ อืม อืม แต่ก็รสชาติโอเคนะด้วยความที่ว่าเขามีผงปรุงมาให้อยู่แล้วนะ ถึงแม้มันจะเป็นผงปรุงแบบยากิโซบะเอาไว้ผัดก็ตามแต่มันก็ อร่อยดีนะ นี่นารุโตะมากิของโปรดของฉันเอง ไปะเดี๋ยวเรากินข้าวกัน หกโมงสี่สิบห้านาที ฉันก็มานั่งดูทีวี แล้วก็ กินน้ำส้ม ฟังก็ฟังไม่ออกนะ เปิดเอาไว้ อยากใช้ชีวิตแบบโลคอล ทุกคน และตอนนี้เราก็ มาอยู่กันข้างบนห้องนอนแล้วนะคะ ขนาดกลางคืนก็ยังสว่าง หน้าก็ยังสว่าง แสงเหมือนแบบจัดมาเพื่อให้เราถ่ายคลิปวิดีโอ แม้กระทั่งตอนกลางคืนในเวลาสามทุ่มจะสี่ทุ่ม beauty คาวาอี้มากๆ แต่ข้อเสียก็คือแอร์มันขึ้นมาไม่ถึงเว้ย มันอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ปะ แล้วมันก็พัดไปตรงนู้นเว้ย ข้างบนคือ ร้อนมาก เดี๋ยวต้องถอดเสื้อกันหนาวนอนนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างที่สองก็คือว่า มันมีความอึดอัดในบางจังหวะทุกคน get ว่าคือมันเดินไปไหนไม่ได้มันขยับตัวหรืออะไรไม่ค่อยได้แล้วมันรู้สึกอึดอัดจนเราต้องออกไปเดินข้างนอกอ่ะ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเห็นคนญี่ปุ่นบางส่วนใช้ชีวิตข้างนอกมากกว่า เพราะว่าอึดอัดในห้องที่มันแคบอะไรอย่างเงี้ย เออ มีความต้องปรับตัวเยอะเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าถ้าเราอยู่ในห้องเนี้ยแอบมีความใช้ชีวิตยากประมาณหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าเราอยู่ไม่ได้ เรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่อะน่าจะอยู่ได้เหมือนกัน เพราะมันก็มีความสะดวกสบาย จริงๆ คือทุกอย่างมันครบมากๆทุกคน คือเราสามารถแบบดูทีวี กินข้าว กินขนมนั่งเล่นอะไรเงี้ย ตรงนั้นข้างล่างอะได้แบบสบายมากเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะไปเข้านอนแล้ว แล้วก็จะเป่าผมให้แห้งอีกนิดนึง
짐 때문에 버스는 안 되겠다. 택시 타자.
สวัสดียามเช้าทุกคนกับ อูด้ง ไอโอเด้ง จะบอกว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราประหยัดดีๆ ค่าครองชีพก็โอเคเหมือนกันนะ อย่างโอเด้งอันนี้ทำกินเองก็ประมาณ ห้าสิบบาท แล้วก็ใส่นารูโตะที่เราใส่เพิ่มเข้าไปก็ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เราก็รู้สึกว่าการที่เราได้มาอยู่ที่นี่ หนึ่งคืน จริงๆอะอยู่อีกคืนนึงคือคืนนี้ด้วยนะ แต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วแหละ เออ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนสมัยนี้ที่อยากอยู่ย่านใกล้ทำงาน แต่ไม่อยากเสียค่าเช่าแพงมากอะไรเงี้ย โอเคนะ มันก็ใช้ชีวิตได้จริงๆ อย่างที่เห็นก็คือทำอาหารกินดูทีวีตอนเช้าแล้วก็ออกไปทำงานอะไรเงี้ยได้ ปกติมากๆ โอเค ทุกคนเนี่ยแหละก็เป็น เรื่องราวของเรากับการมาใช้ชีวิตที่ห้อง สิบสาม ตารางเมตรนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรนะคะสำหรับคลิปนี้หรือว่าใครที่มี plan จะมาเรียนต่อญี่ปุ่นหรือทำงานญี่ปุ่นก็ลองดู option นี้เป็นตัวเลือกละกัน เอ๊ะ คลิปนี้เหมือนฉันมาขายของให้อพาร์ตเมนต์นี้เลย โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า さようなら。